มาแล้วพี่น้อง เก็บเห็ด เก็บเห็ด อันน่ะ ขอพาพี่น้องมาเก็บ รอบสองเด้อจ้า รอบแรกไปแล้วสองถัง อันนี้บ่ให้มาจังใดดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่ได้มีส่ำนี้เด้อ ข่อยว่าอัน ข่อยมาเก็บไปอะนะ เปิดมาก็เจอเลยล่ะ ก็เบิ่งไว้แล้วเนาะ เก็บออกไปเอาถังไปไว้ เอาถังไปเทใส่ถุงไว้ไง สองถัง ก็เลยหิ้วถังเปล่ากลับเข้ามาอีก ที่แรกว่าสิถ่ายเป็นคลิปเดียว แล้วมันถ่ายบ่ได้คลิปเดียวนั่นพี่น้อง มันยาวโพด ก็เลยมาถ่ายอีกรอบนึงหั่นดอก ถอนกึดๆ ปานถอนหญ้าเลยเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดเด้อจ้า โอ้ 6 โมงแล้ว ข่อยมีเวลาชั่วโมงหนึ่ง ได้อีกบ่จักถัง เคิ่งถัง สองถัง พุ้น ได้บ่ โอ้ย โอ้ย ลืมถ่ายรูป เกิดเป็นปุ่มๆ เนาะ สวยไง เห็ดดำ ว้า ทุกคน โอ้ย เหนื่อย ทั้งเห็ดดำ เห็ดเหลือง นู่น มีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยนะ นู่น ยายทางไปเลยอะ น่ะ เห็ดดำ ฝนยังไม่ตกทุกคน เดี๋ยวมาเก็บได้อยู่ เดี๋ยวย้อนกลับมาเก็บได้ ถอนเอา ถอนเอา นู่น นู่น เหลืองๆ นู่นน่ะ ใต้ไม้พี่น้อง ถ่ายยาก เก็บก่อนเด้อ ค่ำแล้ว เงียบๆ ฟังเสียงจ้ะ บ่ได้ปาก ค่ำแล้ว นกฮ้องก็ยังตื่นเลย ระแวงหั่นแหม ข้างล่างอันนู้นใส่บ่ได้ มันเปียกจนอมน้ำแล้วจ้ะ อยู่นี่ก็เปียกแต่ว่าบ่ได้อมน้ำนี่ มันก็ได้อยู่ นี่แหม จั่งซี้ โอเคอยู่ พู้น แหลกเลย ข้อยมาช้าพี่น้อง จนว่าบางดอกก็เฒ่า จนว่าเห็ดดำก็เน่าหนีหมด เต็มอยู่ ข้อยบ่มีเวลาได้ส่องเห็ดดำให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อวันมาเก็บก็สิให้เบิ่งอยู่ ตอนนี้มันนั่นเปียกอยู่จ้ะ มาเก็บทีหลังก็ดี ให้มันแห้งจักหน่อยหนึ่ง อันนี้บ่ได้ เห็ดดำพี่น้อง เต็มเป็นทางไปเลย งามๆ ก็มี เน่าไปแล้วก็มี พุ้นน่ะ พู้น เป็นกระจุกเลย โอ้ย สวยจน ดูสิ อดใจไม่ได้ เอาสักหน่อย กระจุกนี้น่ะ มันขึ้นคนเดียวหรอกวะ เออ ได้ออกมาข้างนอกแล้ว หายใจโล่งแน่ อยู่ข้างในอัน มืดไหม เปื่อยเมิด เห็ดข่อยไปซ่าโพด เน่าหมด เต็มอยู่ อีหลี เป็นแผงๆ เลย ดีแล้ว แต่มีหม่องใหม่เก็บ เห็นหน่อยเดียวเด้นี่ เห็ดเด้นี่ ดันมอดขึ้นมา อยากเกิด แตกก็แตกโลดเด้อเนาะ ได้ก็ได้ แตกก็บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียสเด้อ เจ้าอย่าซีเรียสกันเด้อ ก็มันต้องมีแตกแน่หั่นล่ะ เก็บเห็ดแหม เอา เห็นบ่ ได้คุหนึ่งละ แต่ว่าบ่เต็มดีหรอกจ้ะ แต่ว่าข่อยสิเอาวางไว้นี่ก่อน แล้วก็สิเอาคุเปล่าเข้าไปเก็บในนี่จักหน่อยหนึ่ง เห็นไว้แล้วล่ะ หน่อยหนึ่งจ้ะ สิได้บ่อันต้องหิ้วเข้าไปหนักไง นี่สิ ก็สิเข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อย เผื่อมีเนาะ ก็ได้มาเติมอีกจักหน่อย ยาชาหมดฤทธิ์แล้วทุกคน เริ่มเจ็บแผลแล้ว ป๊าด พี่น้อง อ้า พี่น้อง ป๊าด โอ้ เฮ้ย โอ้ เอาอีกแล้ว เป็นวงกลมเลยพี่น้อง เห็นบ่ เป็นวงกลมเลยแหม เห็ดหยังมันจั่งเกิดเป็นวงกลมแบบนี้ พู้น พู้น ไถลไปพัน พู้นน่ะ ป๊าด เกิดเป็นเลขเลยเด้นี่เนาะ เป็นเลข 6 เป็นเลข 9 เป็นเลข ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิลองถ่ายรูปไกลๆ ให้เบิ่งเด้อ ผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะ ข้อยละ โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดป่านี่เลย เอา ไม่ก็ได้ ได้บ่ถังหนึ่งนี่นะ อยู่นี่นะแหม มาเบิ่งกันเด้อ โอ้ย ดอกงามงาม เมื่อวานข่อยว่าอันเห็ดก็งามเด้ มื้อนี้ก็งาม คลิปแรกก็งาม คลิปนี้ก็งามอีกอะพี่น้อง เป็นแบบจุใจเลย มีเวลาหน่อยแต่ว่ากะเก็บเห็ดแบบดีมากเลยอะ บ่ได้แบบย่างหาไกลนะ ขอบคุณเจ้าป่าอีหลีเด้อ ข่อยบ่มีอิหยังสิเว้าเลยอะเนาะ เจอแบบนี้นะ ปลื้มใจคักๆ เลย ตั้งแต่เก็บเห็ดมานี่นะ โอ้ย ปีนี้นะ ตั้งแต่เก็บเห็ดมาปีนี้เนาะ สุดยอดเลย เป็นจั่งใดล่ะ อันนี้ดึงบ่ขึ้น เบิ่ง ล้นพูน อัน ล้นพูนใจเลยเนาะ ล้นใจพูนใจ <laughs> บอกบ่ถูก แล้วเห็ดสีงามไงพี่น้อง สีแบบงามงาม สีส้มเลยอะ เบิ่งนั่นน่ะ บ่ส้มจั่งใดล่ะเนาะ โห จุใจอีหลี หวังว่าสิมาเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดดำได้ทันคุณพี่เพิ่นเด้อ ซุมคุณพี่นั่น คันบ่มาเก็บ เน่าแท้ๆ ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกเป็นกลุ่มเดียวไง ออกหลายๆ บ่ได้ว่าหลายๆ แบบออกหยุมหนึ่งแล้วก็หยุมหนึ่งจั่งซี้ไง บ่ได้ออกเป็นป่าเป็นแผง <laughs> ข้อยเห็นเห็ด <laughs> ข้อยลืมเจ็บแผลเลยพี่น้อง <laughs> หว่างหนึ่งข้อยบอกว่า แผล อะไรนะ ยาชาเริ่มหมดฤทธิ์ <laughs> มาเจอเห็ด ลืมเจ็บแผลพี่น้อง ข้อยลืมเจ็บแผล <laughs> ข้อยลืมเจ็บแผลแหม เออ โอ้ย คนคักเนาะคนเอ้ย สายฝนเอ้ย อันใดมันบ่ได้ ที่บ่เก็บนั่นคือมันบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นบ่เห็นเด้อ เห็นอยู่ แต่ว่ามันนั่น เอาบ่ได้ มันเน่า อยู่นี่ ข้อยต้องเก็บสองมือพี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้ะ มันต้องเก็บสองมือเนี่ยวางยาเนี่ย เลยต้องบ่ได้ถ่าย อันนี้เก็บมือเดียวได้ก็เก็บมือเดียว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ คุหนึ่งพอดีเลย เวิ้งนี้หนึ่งถังเต็มๆ คลิปนี้ก็ได้สองถังคือเก่า หมด เวิ้งนี้หมดพอดี เวิ้งนี้ใช้เวลา 8 นาที ถังหนึ่งพอดีเลย โอ้ย ออกมาแล้วพี่น้อง ข่อยเมื่อยหิวน้ำ อันนี้คลิปแรก สองถัง อันนี้ คลิปนี้สองถัง นี่แหละจ้า จักโมงแล้วเนาะ What time now? เข้ามาประมาณ 5 โมง ออกทุ่มหนึ่ง ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วล่ะจ้า โอ้ย เมื่อยแฮงพี่น้อง แต่ว่าข่อย มันสิมืดแล้วแหม แต่ว่าแสงยังมีหน่อยๆ อยู่จ้ะ มืดแล้วล่ะ ทุ่มหนึ่งแล้ว ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้า แล้วก็ What he eating?
Stolen again.
คลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ